อาหารแปลกพิสดารที่เป็นที่นิยมแค่คนเฉพาะกลุ่มหรือประเทศนั้นๆ แต่คนทั่วโลกนั้นอาจจะยังไม่รู้จักวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อาหารสุดแปลกในเอเชีย ไปรู้จักกับอาหารสุดแปลกกับเมนูที่ไม่คิดว่าจะมีคนกินกันครับ ไปรับชมได้เลย 1. ม้าน้ำทอด ม้าน้ำเป็นหนึ่งในปลาทะเลขนาดเล็ก แต่ก็ยังพบได้ตามท้องถนนของจีนโดยเช่นกัน ม้าน้ำมีความเหนียวคล้ายปลาหมึก และมีรสเค็มมากกว่าส่วนใหญ่ มักพบในซุปและมีอยู่ทั่วไปในตลาดริมถนน หลายแห่งในจีน อย่างไรก็ตาม ต้องระมัดระวังในการบริโภคม้าน้ำ เนื่องจากมีชิ้นส่วนแหลมคมที่สามารถเข้าไปติดในเหงือกหรือฟันของคุณได้ ชาวจีนยังเชื่อว่าการกินม้าน้ำมีประโยชน์มากมาย ชาวบ้านหลายคนใช้เป็นยาจีนโบราณเพื่อเพิ่มพลังและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สามารถนำมาผสมกับสมุนไพรและต้มเป็นยาเพื่อรักษาโรคหอบหืดและอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ 2. เนื้อม้าดิบ เนื้อม้าดิบหรือบาซาชิ คำว่าบาซาชิมาจากบานิกุหมายถึงม้า และซาชิย่อมาจากซาชิมิหมายถึงดิบ เนื้อม้าดิบคือการลิ้มรสเนื้อม้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่น เสิร์ฟเนื้อม้าแล่บางๆ มักแล่ส่วนมันออก ซึ่งส่วนมันเนื้อแทรกมองเผินๆก็คล้ายกับเนื้อวากิวลายหินอ่อน โดยจะเสิร์ฟมากับขิงดองและโชยุ ถึงเนื้อม้าจะดีกว่าเนื้อวัว แต่ก็ให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มไม่เหนียว มีกลิ่นเฉพาะ แต่ไม่ใช่กลิ่นสาบ นอกจากกินดิบเป็นซาชิมิแล้ว ยังทำซูชิและยูเกะ หรือยำเนื้อม้า ไม่ชาวไทย เราจะไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมบริโภคเนื้อม้า แต่สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้ว เนื้อม้าถือเป็นเนื้อพรีเมียมชนิดหนึ่งเลยทีเดียว สีแดงเข้ม เนื้อนุ่มเหนียวเล็กน้อยรสชาติมีเอกลักษณ์ที่ต่างจากเนื้อวัว หมู หรือไก่ครับ 3. คางคกที่ปักกิ่งมีอาหารสุดแปลกที่มีเมนูบรรจุอยู่ในเมนูร้านอาหารเลยครับ นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนได้สั่งเมนูนี้มารับประทานกัน และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติมันอร่อยมากๆ แต่ก็พากันสงสัยว่าสัตว์ที่นำมาทำอาหารคือสัตว์ชนิดอะไร เพราะเนื้อนุ่มเหมือนไก่ แต่ดันมีกระดูกจนต้องพยายามถามพนักงานเสิร์ฟว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไร นักท่องเที่ยวพยายามคุยกับพนักงาน แต่ก็สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะคนละภาษาครับ จนพนักงานบอกให้นักท่องเที่ยว ให้พวกเขารอสักครู่และไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมกับคางคกสีเขียว หน้าขนลุกตัวใหญ่ที่อยู่ในตาข่าย ทุกคนที่ได้เห็นถึงกับช็อก ได้แต่ปลอบใจกันว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็อร่อยดี 4. ปลาขาวเส้นอาหารสุดแปลกของญี่ปุ่น เมนูนี้บอกได้เลยว่ามีความแปลกน้อยที่สุดแล้ว ถ้าคนไทยได้เห็นเพราะมันเป็นเมนูที่คล้ายกับเมนูกุ้งเต้นที่นิยม นำกุ้งฝอยที่ยังมีชีวิตคลุกรวมกับเครื่องยำเมื่อนำมารับประทานกุ้งก็จะมีชีวิตอยู่ และดีดเด้งอยู่ในปากนั่นเอง ในส่วนของประเทศญี่ปุ่นนั้นจะเป็นปลาตัวเล็กแทน แต่จะไม่นิยมนำมายำ มักจะรับประทานแบบสดๆ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เลย 5. นกพิราบทอดที่ฮ่องกง มีอาหารแสนอร่อยแปลกๆมากมาย นกพิราบทอดก็เป็น หนึ่งในเมนูที่พบได้ทั่วทั้งฮ่องกง และก็ยังมีขั้น สุดของนกพิราบทอดครับ เมนูนี้จะมีหนังกรอบสีแดง มีความพิถีพิถันกว่า ใช้เทคนิคมากกว่า โดยทั่วไปสงวนไว้สำหรับโอกาสพิเศษรวมถึงงานแต่งงาน วันเกิด และปีใหม่นั่นเอง 6. แมงปอเสียบไม้และตั๊กแตนในประเทศจีน และบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณผู้ชมสามารถสั่งแมงป่องทอดหรือตั๊กแตนเสียบไม้ได้ แมงป่องทอดเป็นอาหารแปลกที่หลายคนอาจไม่กล้ากินเพราะกลัวพิษ แต่จริงๆแล้ว แมงป่องทอดนั้นไม่ได้อันตรายหากทอดให้สุก รสชาติของแมงป่องทอดจะคล้ายๆกับกุ้งแห้งมีรสเค็ม มันกรอบอร่อยนิยมกินกันเป็นกับแกล้มหรือทานเล่น แมงป่องเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ธาตุเหล็ก ทองแดง สังกะสี เป็นต้น นอกจากนี้แมงป่องยังมีสรรพคุณทางยา เช่น ช่วยขับลม ขับพิษ แก้ปวด บำรุงร่างกายอีกด้วย 7. ซุปสุนัข หนึ่งในทัศนคติแบบเหมารวมที่ไม่ดีประการหนึ่งเกี่ยวกับเกาหลีก็คือคนเกาหลีทุกคนกินสุนัข นี้ไม่ใช่กรณีจริงๆ แต่สุนัขยังคงเป็นอาหารอันโอชะยอดนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ร้อนที่สุด เมื่อผู้ชายจำนวนมากรับประทานซุปสุนัขรสเผ็ด เพราะเห็นได้ชัดว่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและสมรรถภาพทางเพศ เมื่อก่อนเคยเรียกว่าเคโคกิ แปลว่าเนื้อสุนัข แต่ร้านอาหารหลายแห่งในปัจจุบันเรียกมันว่าสิ่งที่แตกต่างออกไป เช่น ยุยังทัน แปลว่าซุปบำรุง การกินเนื้อสุนัขเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ที่มีมาแต่ช้านาน แต่ในยุคปัจจุบัน คนจำนวนมากเห็นว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยง และไม่ควรมีไว้เพื่อบริโภคนั่นเอง 8. ซุปเลือด เลือดดิบของเป็ดห่านหรือหมู เป็นอาหารเวียดนามแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าซุปเลือด ซุปเลือดมีสีสันสดใสให้ความรู้สึกรื่นเริง ซึ่งเป็นสาเหตุที่มันจะเป็นเมนูสำหรับการเฉลิมฉลอง เช่น วันตรุษจีน และงานแต่งงาน ในงานแต่งงานโดยทั่วไปแล้ว หมูจะถูกฆ่าที่บ้านของเจ้าภาพ มันเป็นเมนูที่มีโปรตีนสูง ซึ่งจำหน่ายในร้านค้าและตลาดความ เชื่อที่นิยมเชื่อว่าซุปเลือดมีคุณสมบัติเย็น ซึ่งสามารถควบคุมความร้อนในร่างกายได้ และรักษาแผลในปากได้ หลายคนยังเชื่อด้วยว่าซุปเลือดอาจป้องกันโรคโลหิตจางได้ ในปัจจุบันเนื่องจากมีความเสี่ยงในการบริโภคเลือดดิบ หน่วยงานด้านสุขภาพบางแห่งจึงพยายามงดซุปดังกล่าว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ทั้งหมด แต่ก็มีรายงานความสนใจที่ลดลงในหมู่คนรุ่นใหม่ของเวียดนาม ซึ่งได้รับแรงหนุนจากความกังวลเรื่องไข้หวัดนกนั่นเอง 9. ปลาปักเป้าฟุกุ ปลาปักเป้าเป็นอาหารอันโอชะราคาแพงที่ต้องลองสักครั้งในชีวิต รู้จักกันในชื่อฟุกุในญี่ปุ่น และบกในเกาหลี อาหารอันโอชะนี้เป็นหนึ่งในอาหารที่แพงที่สุดและอร่อยที่สุดที่คนเคยลองทาน ให้การยอมรับในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีคนจำนวนมากเสียชีวิตจากการกินปลาปักเป้าที่ไม่ได้เตรียมอย่างเหมาะสม ปลาปักเป้าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีพิษมากเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยมีผิวหนังและอวัยวะบางชนิดที่มีพิษสูงมาก เมื่อสัมผัสหรือกินมันเข้าไป มีนักท่องเที่ยวเคยลองทานในเกาหลีใต้ซึ่งปรุงอย่างเชี่ยวชาญโดยเชฟระดับปรมาจารย์ที่ใช้เวลาหลายปีในญี่ปุ่นเพื่อเรียนรู้ศิลปะในการเตรียมปลาอย่างถูกต้อง ราคาประมาณ 70 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 70,000 วอนต่อคนสำหรับอาหาร 4 คอร์ส ได้แก่ ซาชิมิปลาปักเป้า ปลาปักเป้าต้มเผ็ด ปลาปักเป้าชุบแป้งทอด และซูชิปลาปักเป้า เขาบอกว่าตอนแรกลังเลเล็กน้อยที่จะลองแต่พอได้ชิมแล้วคุ้มค่าทุกอย่างแน่นอน 10 10 ไข่ต้มสุดแปลก เป็นอาหารว่างของชาวบ้านที่มักจะวางขายตามท้องถนนในช่วงฤดูใบไม้ผลิและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่มันแปลกประหลาดก็ตรงขั้นตอนการทำนี่แหละครับ เพราะว่าส่วนผสมสำคัญในการปรุงรสนั้นคือปัสสาวะเด็กนั่นเองครับ และปัสสาวะเด็กที่ใช้ในการปรุงรสนั้นก็ได้มาจากเด็กในโรงเรียนด้วย ทางโรงเรียนจะมีถังเก็บปัสสาวะวางไว้หน้าห้องเรียน ถ้าเด็กคนไหนเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เดินออกไปฉี่ใส่ถัง หลังจากนั้นทางร้านอาหารก็จะเก็บปัสสาวะเหล่านี้นำไปทำเป็นน้ำซุปปัสสาวะต่อไป ซึ่งเขาจะนำไข่ต้มในน้ำปัสสาวะของเด็กเป็นเวลานานจนกระทั่งเปลือกไข่จะแตกออกจากกัน จากนั้นก็นำไข่ต้มที่ได้มาแช่ไว้ในน้ำปัสสาวะเด็กร้อนๆอีกสักพัก เพื่อให้ไข่ดูดรสชาติของน้ำซุปที่แช่ไว้มากที่สุด แล้วจึงนำมาวางขาย ส่วนรสชาตินั้นคุณผู้ชมต้องไปลองเองนะครับ